พรรคร่วมรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติชาติไทยพัฒนา เป็นเพียงเครื่องมือทางการเมืองเท่านั้นแต่สิ่งที่เขาทำ พวกพรรคการเมืองเหล่านี้จะต้องรับผิดชอบตามกฎหมายด้วย สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องของเกาะกูดนะครับประเด็นเรื่องของเกาะกูดกำลังเป็นประเด็นสำคัญฮะที่ปรากฏว่าถูกจับตามอง นะครับ จากคนไทยโดยเฉพาะเรื่องของการเสียดินแดนทั้งทางบกแล้วก็ทางทะเลฮะซึ่งก็เป็นประเด็นที่คนไทยนั้นก็แสดงความไม่พอใจ นะครับขณะเดียวกันก็ รัฐบาลก็ยืนยันว่าจะไม่เสียดินแดนนะครับ ทางบกนะครับแต่ไม่ได้มีการยืนยันว่าจะไม่เสียดินแดนทางทะเล
ขออนุญาตถามนิดนึงค่ะ เกาะกูดอะเป็นของ
ค่ะ
เป็นยืนยันว่าเป็นของประเทศไทยแน่นอน
เดี๋ยวนะ
ตามที่ท่านนายกบอก แต่ว่ารัศมีรอบเกาะกูดที่เป็น
ค่ะ
อ่าพื้นผืนทะเลเนี่ยตรงนี้เนี่ย กี่ไมล์เป็นของเราอะไรยังไง
คือเอ่อในในใน เอ็ม โอ ยู อะนะคะเอ้ยเดี๋ยวนะ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ยไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเกาะกูด นะคะเพราะเขาตีเส้นเกาะกูดเนี่ยไม่อยู่ใน เอ็ม โอ ยู อยู่แล้วนะคะเป็นสิ่งที่เราไม่ได้ถกเถียงกันเรื่อง
ค่ะ
เรื่องเกาะกูดเลยนะคะเกาะกูดเป็นของไทยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะเส้นที่ตีเนี่ยลองไปดูในในในที่เขาตีได้เลยว่าเขาก็ตี เว้นเกาะกูดไว้ให้เรานะมันไม่เกี่ยวแล้วที่คุยกันเนี่ยไม่ได้คุยเรื่องพื้นที่ดินเราคุยเราคุยกันในพื้นที่ของทะเลนะคะว่าสัดส่วน เอ่อใครขีดเส้นอย่างไรก็คือขีดขีดเส้นใน เอ็ม โอ ยู เนี่ยคือขีดเส้นไม่เหมือนกันนะแต่ว่าในเนื้อในเนื้อหาของ เอ็ม โอ ยู เนี่ยคือการเป็นเป็น agreement to negotiate แปลว่าตกลงกันว่าจะมีการเจรจากันทั้งสองประเทศนะคะนี่คือความหมายใน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่
พี่น้องครับ ผมได้มีโอกาสฟังคำชี้แจงของบุคคลท่านหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ในภาพรวมเราฟังแล้วเราเข้าใจตรงกัน แต่สิ่งที่เป็นข้อกังขาคือ การที่พวกท่านไปยอมรับเส้นแบ่งไหล่ทวีป เส้นแบ่งเขตไหล่ทวีปของเขมรที่ลากจากหลักหมุดที่ เจ็ดสิบสาม ผ่านจุดสูงสุดของเกาะกูด ท่านไปยอมรับเส้นนี้ได้อย่างไร แม้ใน เอ็ม โอ ยู จะมีการยอมให้อ้อมเกาะกูด และเลยไปทางอ่าวไทย ท่านไปยอมได้อย่างไร เพราะอย่าลืมว่าการกำหนดเส้นไหล่ทวีปมันต้องสมเหตุสมผล มีหลักกฎหมายรองรับ อันนี้มันเป็นการกำหนดที่แบบเส้นนอกกฎหมาย ปัญหาอยู่ตรงนี้เองที่ท่านไปยอมรับ เมื่อท่านไปยอมรับมันจึงนำไปสู่พื้นที่ทับซ้อนที่สูงถึง สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตร ผมดูแล้วเนี่ยการที่ท่านพยายามยอมรับเพื่อให้นำไปสู่จุดต้องการเอาพลังงานขึ้นมาใช้ประโยชน์ แต่การที่ท่านไปยอมแบบนี้มันจะทำให้ประเทศชาติเสียผลประโยชน์ ปัญหาส่วนใหญ่ที่จะเกิดขึ้นตามมาในอนาคตก็คือการเสียดินแดน ดังนั้นในภาพรวมฟังคำชี้แจงของพวกท่านแล้วรู้เลยว่าเพราะพวกท่านไปยอมรับเส้นที่ลากผ่านเกาะกูดมันจึงนำไปสู่การเกิดปัญหา และฟังอีกหลายๆท่านเขาพูดชัดเจนว่าเส้นนี้ที่เขมรลากตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าประเทศไทยไม่เคยมีการยอมรับ เริ่มมีการยอมรับและถูกบันทึกในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่คือ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ดังนั้นเพื่อไม่ให้เป็นปัญหาของชาติในอนาคตและรักษาสมบัติของชาติ รัฐบาลควรจะยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ และมาเริ่มต้นในการเจรจากันใหม่ครับ
Memorandum of Understanding กับ เอ็ม โอ ยู เขาเป็นเพียงบันทึกช่วยจำถ้าคิดว่าไม่เหมาะสมยกเลิกได้ จะมาบอกว่าไม่ยกเลิกยกเลิกไม่ได้ไม่ได้โอเคมันมีวิธีการยกเลิกมันก็ต้องสุภาพอ่อนโยนมีมติครม.มีอะไรต่างๆแล้วก็ไปแจ้งให้ผู้ร่วมลงนามเฮ้ยเราขอยกเลิกนะถ้ากู้ยกเลิกเขาเขาบอกไม่ยอมก็ช่างเขา <laughs> นะเรายกเลิกได้นะครับแต่ที่กระทรวงเขาแถลงนะกระชับตามรูปแบบของโฆษกกระทรวงที่เขาเขาแถลงเพื่อให้ประชาชนได้ใจความชัดๆว่าเกาะกูดเป็นของไทยแล้วคุณแพทองธารก็น่าจะพูดแค่นี้นะครับเกาะกูดเป็นของไทยไม่ต้องห่วงมีสนธิสัญญาไทยกับฝรั่งเศสนะครับสมัยรัชกาลที่ห้าเรื่อยมาแล้วเกาะกูดเป็นของไทยร้อยเปอร์เซ็นต์จบกลับบ้านเลี้ยงลูกไม่ต้องมาชี้แจงว่าเขมรเขาก็คิดแบบนี้ท่านไม่ใช่นายกรัฐมนตรีหรือเป็นลูกน้องของนายกรัฐมนตรีเขมรอันนี้ผมรู้สึกว่าไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีผมคิดว่าคุณแพทองธารต้องตั้งสติไปเพิ่มพูนความรู้การศึกษาหรือไม่เลิกเป็นนายกรัฐมนตรีเลยได้ไหม
เราเสียกัมพูชาเกือบทั้งประเทศ
เพื่อแลก
เรา เกาะกูดและทะเลในอ่าวไทยนะเราเสียลาวทั้งประเทศเพื่อทะเลในอ่าวไทยเพื่อคนไทยจำนวนไม่มากในจังหวัดที่ชื่อว่าจังหวัดตราด
ครับ ตราด
นะเพราะฉะนั้นที่คุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าเนี่ยเรายกเลิกไม่ได้เขาจะฟ้องนะฮะหนึ่งคือเป็นแค่บันทึกความตกลงเข้าใจร่วมนะ Memorandum of Understanding เอ็ม โอ ยู ไม่ใช่ contract ไม่ใช่สัญญา ไม่ใช่ treaty ไม่ใช่สนธิสัญญา ไม่รู้ว่าจบรัฐศาสตร์บัณฑิตมาได้อย่างไร ความรู้พื้นฐานไม่มีเลยนะฮะเรียนวิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมาอย่างไร เรียนวิชากฎหมายมาอย่างไร ไม่รู้นะไม่ทราบเลยหรือ มึงจำคำกูไว้นะ มึงทำให้เสียดินแดนเมื่อไหร่ มึงจะไม่มีแผ่นดินอยู่
เรื่อง เอ็ม โอ ยู ปี สี่สี่
อืม
มันคำถามแรกเราไปทำทำไมก่อน เอาคำถามแรกก่อนไปทำทำไม
ค่ะ
เมื่อเกาะกูดเป็นของไทย ปัญหาว่าแล้วไปทำทำไมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า คือณวันนี้เนี่ยนะครับ รัฐเองนะครับ จะต้องหยิบยกอยู่สองเรื่องที่ผมพูดกันมาหลายวัน หนึ่งจะต้องชัดเจนเรื่องดินแดน
ค่ะ
นะครับ ว่านี่นะครับของไทยนะครับ ของไทยตรงไหนกัมพูชาตรงไหน
อา
ตรงไหนที่มีปัญหา ที่มีการอ้างสิทธิ์
ค่ะ
ตอนนี้บริเวณเกาะตัวเกาะกูดยังไม่ได้เขตอ้างสิทธิ์แต่รอบเกาะกูดนะใช่
ค่ะ
นะครับ ปัญหาก็คือว่า ในแหล่งพลังงานถ้าอยู่ในเขตไทยก็ต้องเป็นของไทย
ค่ะ
อยู่ในเขตกัมพูชา ก็ต้องเป็นของกัมพูชา
อืม
เขตไหนที่เป็นฝ่ายที่ตกลงกันไม่จุดที่ยังตกลงกันไม่ได้ นะครับมันก็มีทางเลือกสองทางเท่านั้น หนึ่งนะครับ ก็คือ เจรจาตกลง สองก็คือว่า หยุดนะครับจุดตรงนั้น
อืม
นะครับต่างฝ่ายก็ไม่เข้าไป
ค่ะ
นะครับเรียกว่าต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์ เช่นเดียวกับบริเวณชายแดนเนี่ยนะครับของรอบนี้ครับไม่ว่าไทยกัมพูชาไทยลาวไทยพม่าไทยมาเลเนี่ยมีหลายจุดที่มันเป็นปัญหาที่เป็นเขตพื้นที่ในการอ้างสิทธิ์ ตลอดระยะเวลากว่าห้าสิบปีนี้ ที่มันตกลงกันไม่ได้เพราะมันมีไม่จบเรื่องดินแดนเนี่ย
อืม
เพราะในแต่ละชาติเนี่ยกัมพูชาเขาก็รักชาติเขาประเทศไทยเราก็มีผู้นำที่รักชาติเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นที่ผ่านมามันจึงไม่มีใครยอมไง เพราะเนี่ยนะครับ ถ้าเนี่ยนะครับไปเสียดินแดน ใครก็รู้ว่าประชาชนก็รับไม่ได้
อืม
และท้ายที่สุดจะเกิดผลร้ายตามมา สองก็คือว่า รัฐบาลนี้ไม่เคยพูดความจริง ว่านี่นะครับ แหล่งพลังงานณจุดนี้นะ ดันไปยกสัมปทานให้กับบริษัทเชฟรอนของสหรัฐอเมริกากว่าห้าสิบสองปีมาแล้ว และบัดนี้สัญญาดังกล่าวเนี่ย นะครับยังมีสภาพอยู่ ซึ่ง ผมก็สงสัยในสภาพของสัญญา
ค่ะ
และขณะเดียวกันนั้น ก็มีการพยายามอธิบายว่าอีกสิบห้าปีเราจะมีปัญหา และคุณจะรีบหาตายในวันนี้ทำไม เพราะนี่นะครับถ้าตกลงเรื่องเขตแดนกันไม่ได้
ค่ะ
ยกเลิกสัญญากับเชฟรอนไม่ได้ เราไม่ได้อะไรเลยเราก็ได้แค่ได้ก็ได้แค่ภาคหลวง คนไทยเนี่ยนะครับไปเติมน้ำมันในปั๊ม ราคาน้ำมันก็เท่าเดิม ไปซื้อแก๊สเนี่ยนะครับจะแก๊สเติมรถ หรือว่าจะเป็นแก๊ส ที่ปรุงอาหาร
หุงต้มค่ะ
ก็เท่าเดิม โรงงานไฟฟ้าที่ใช้แก๊ส เราก็จ่ายค่าไฟฟ้าเท่าเดิมเท่ากับโรงงานไฟฟ้าที่ใช้พลังน้ำจากเขื่อน
อืม
คนไทยไม่ได้ได้แมวอะไรเลย
อืม
แต่ว่าถ้าเราสุ่มเสี่ยงกับการเสียดินแดน นะครับ เราจะไปเสี่ยงทำไม สู้ให้ตายเนี่ยครับเราสุ่มเสี่ยงดินแดน แต่ไอ้บริษัทที่ได้ประโยชน์คือเชฟรอน และขณะเดียวกันถ้าภูมิรัฐศาสตร์มันเกิดมีปัญหามา
อืม
เกิดสงครามมา แล้วแล้วเสร็จแล้วเนี่ยครับ แล้วแล้วอเมริกาจะเข้ามาอ้างสิทธิ์ นะครับเพื่อจะคุ้มครองบริษัท นะครับของประเทศตัวเองเช่นเดียวกับท่อแก๊สเนี่ยนะครับของทางการจีนส่งกำลังเข้ามาดูแลในพม่า
เชฟรอน ค่ะ อืม
เราไม่เราไม่เสียหาย
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ วันนี้นะครับแต่ละคนที่ออกมายันเรื่องการสุ่มเสี่ยงเรื่องดินแดนนั้น เพราะประเทศไทยเรามีปมอยู่ในหัวใจมาโดยตลอด
ค่ะ
ว่าเราเป็นประเทศเดียว นะครับที่อยู่บริเวณนี้ ที่เสียดินแดนมากที่สุด
อืม
ปักปันเขตแดนขาดทุนพวกเจ้าอาณานิคมประเทศเหล่านี้ทั้งนั้น ไม่ว่าเจ้าอาณานิคมอังกฤษฝรั่งเศสเอาเปรียบไทยทั้งสิ้น
ค่ะ
นะครับ ที่ผมยกตัวอย่างเกาะแก่งแม่น้ำโขงเนี่ยนะครับเป็นของลาวหมดไม่มีไทยสักเกาะ ภูชี้ฟ้าเนี่ยครับเข้ามาจากหน้าผาสองเมตรเป็นของลาว จะถ่ายรูปทีต้องเข้าไปในราชอาณาจักรลาว เห็นไหมว่าไอ้สภาพการแบบนี้ คนไทยมันมีปม นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งปราสาทพระวิหาร
อืม
ปราสาทพระวิหารวันนั้นก็มีฐานะมันก่อกูดนั่นแหละ
ค่ะ
เป็นของไทย
ค่ะ
แต่พอฟ้องก็ไปที่ศาลโลก เราก็แพ้กัมพูชา
อืม
นั่นนะครับทนายมือดี นะครับที่หนึ่งจบออกฟอร์ด แต่เขาแบกความเครียด นะครับมันคือเรื่องดินแดน ท้ายที่สุดมันไม่ได้อยู่ความเก่งคนแต่ว่าองคาพยพ ในโครงสร้างของมหาอำนาจเดิมเนี่ยที่เป็นเจ้าอาณานิคมของประเทศนั้นๆเนี่ย ก็ล้วนเนี่ยนะครับ นะครับแต่แสดงพยานหลักฐานที่เอื้อกับประเทศนั้นๆเพราะฉะนั้นเรื่องกรณีเกาะกูดวันนี้ใช้
อืม ค่ะ
แต่อย่าเสี่ยงเคยเสี่ยงมาแล้ว
ค่ะ
และชิบหายมาแล้ว
อา
เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามนั้นเนี่ย ก็ตกลงกันได้จบเรื่องดินแดน
อืม
และขณะเดียวกันเอาสัญญามาคุณจะปกปิดไว้เพื่ออะไร คุณได้ประโยชน์อะไรวะที่ปกปิดอ่ะถ้าไม่ได้ประโยชน์อะไรคุณก็เปิดมา
อืม
นะครับคุณรักชาติบ้านเมืองจริงก็เปิดแล้วก็หาทางออกยกเลิกได้ไหม
อืม
นะครับประมูลใหม่กันได้ไหมหรือว่าให้คนไทยเขาทำ
อืม
ลองดูน้ำหน้าปตทเนี่ยนะครับ ถ้าถ้าทำแล้วนะคนไทยจะใช้น้ำมันราคาถูกไหม
ค่ะ
แก๊สราคาถูกไหมไฟฟ้าราคาถูกไหม
ค่ะ
ไอ้นี่ไม่ได้อะไรเลย นะครับโอ้โหจะเป็นจะตายให้ได้ ไปเจรจาได้เนี่ยได้เชฟรอน แล้ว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 ยังไง
อืม
บ้าเปล่า แล้วสุ่มเสี่ยงกับดินแดน กัมพูชาเนี่ยเขานิ่งอยู่แล้วเพราะ อย่างไรก็ตาม กัมพูชาจะไม่มีวันยอมเสียเปรียบ เพราะบ้านเมืองเขาเนี่ยจะปกครองยาก
ค่ะ
เพราะเขาปกครองด้วยชาตินิยม ของเราเนี่ยนะครับใครออกมาเรียกว่าคลั่งชาติ ของเขาในชาตินิยม
อืม
ของคนกัมพูชาถ้าไม่เข้าหูเขาเนี่ย นะครับผู้นำเขาก็ต้องรู้ว่าปกครองคนของเขาอย่างไร
ค่ะ
อย่างหนึ่งก็คือความรักชาติบ้านเราไม่ได้รักชาติก็คือการคลั่งชาติเห็นไหมสถานะสถานะมันคนละอย่าง
ต่างกันค่ะ
ไอ้นู่นนะเขาต่อสู้มาจนกระทั่งกลายมาเป็นผู้ปกครอง
อืม
ไอ้ของเราเนี่ยมายังไงอะนะครับกระบัดสัตว์เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นความแตกต่างเนี่ยนะครับมันเห็นกันอย่างชัดเจน
ค่ะ
ความรักชาติบ้านเมืองเนี่ยนะครับฝั่งกัมพูชาเนี่ย ล้นพ้น ฝั่งเราเนี่ยผมไม่แน่ใจ นะครับเพราะฉะนั้นกรณีนี้เนี่ยคือถ้าฟังเนี่ยนะครับเรื่องเขตแดนเรื่องสัญญาในกลางกันมานี่ผมก็ระมัดระวังคำพูดเต็มทีนะแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุด คุณต้องจบเรื่องเขตแดนควรต้องจบเรื่องสัญญากับเชฟรอน ว่าสัญญามาห้าสิบสองปีมันยังอยู่ได้ยังไงอะ
อืม
นะครับใครไปทำอะไรให้มันอยู่และทำไมเงียบปากสนิทอะนะครับหน้าที่ของรัฐบาลก็ต้องหยิบขึ้นมาดิ
ค่ะ
หรือว่าเป็นความลับของเชฟรอนอีก เพราะฉะนั้นนี่เป็นสิทธิที่ประชาชนก็พึงจะรู้
ค่ะ
นะครับเพราะ
จากการแถลงข่าวนะของอุ๊งอิ๊งลูกของทักษิณชินวัตรนะที่มีการแถลง นะครับเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นสิ่งที่ตามมานะฮะวีระสมความคิดก็ยืนยันที่จะเดินทางไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับในข้อหากบฏ กับทางฝั่งอุ๊งอิ๊งในขณะที่สมชัย นะครับอดีตเลขาธิการกกตก็บอกว่าเห็นนายกแถลงจริงจังเรื่องของเกาะกูด เอ็ม โอ ยู เลิกไม่ได้ นะครับหากเลิกจะถูกฟ้องและเดินหน้าเจรจาต่อรู้สึกแปลกๆว่าเธอจบรัฐศาสตร์จุฬา จริงหรือไม่ ใครสอบวิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือเธอไม่ได้มีการตั้งใจเรียน นะหนึ่ง เกาะกูดนะอย่างไรก็เป็นของคนไทยตามสนธิสัญญาระหว่างประเทศ ไทยกับฝรั่งเศสเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ที่ไทยยอมแลกพระตะบองเสียมราชศรีโสพล เพื่อเอาจันทบุรีตราดคืนมาโดยแบ่งพื้นที่เกาะกูดนั้นอยู่ในเขตแดนไทยส่วนเกาะกงหรือพระจันทร์คีรีเขตที่เป็นเนืองหน้าด่านทางทะเลทางตะวันออกคู่กับประจวบคีรีขันธ์ ทิศตะวันตกนั้นเป็นของประเทศฝรั่งเศส สอง เอ็ม โอ ยู นะครับที่บันทึกความเข้าใจต่อกันไม่ใช่สนธิสัญญา ที่มีข้อบังคับที่มีข้อผูกพันตามกฎหมายสนธิสัญญานั้น หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งละเมิดอีกฝ่ายสามารถฟ้องร้องดำเนินคดี กับศาลระหว่างประเทศได้แต่ เอ็ม โอ ยู นั้นเป็นแค่บันทึกความเข้าใจ นำไปฟ้องร้องใดๆไม่ได้ และหากอยากจะยกเลิกก็ต้องยกเลิกฝ่ายเดียวนะครับคือผ่านครม.และ ผ่านรัฐสภา จากนั้น ก็แจ้งฝ่ายตรงข้ามว่าฉันขอยกเลิกบันทึกความเข้าใจฉบับนี้เท่านั้น นะครับ สาม รัฐบาลเดินหน้าเจรจา เอ็ม โอ ยู อันนี้ไม่ผิดอะไรแต่คุณเธอ ไม่พูดสักคำว่าการเจรจาต้องเจรจาเรื่องเขตแดน ชัดเจนควบคู่ไปกับการเจรจาแบ่งปันผลประโยชน์ไม่ใช่แบบอีตาอ้วนที่บอกว่า ขอเจรจาเรื่องผลประโยชน์ก่อนเขตแดนคุยไปก็ไม่จบ เสียเวลาคุยราวกับ ราวกับหากช้า ของที่อยู่ใต้ทะเลจะเน่าเสีย นะครับ สี่ วันหนึ่งเพื่อนบ้านคุณขีดเส้นเข้ามาฝ่ากลางบ้านคุณแล้วบอกว่าเป็นแค่เส้นสมมุติอย่าไปใส่ใจ เรามาขุดสมบัติใต้ทะเลตรงนั้นกันดีกว่า ขุดได้แล้วสองฝ่ายมาแบ่งกัน หากคุณยอม คุณไม่โง่ก็บ้าแล้ว นะผมอธิบายหุ้นส่วนอีกรอบเอาง่ายๆเลย เกาะกูดเนี่ย เป็นของคนไทย ทั้งทางบก ทั้งทางทะเล นะกัมพูชาจะใช้วิธีการ มายากุศโลบาย นะฮะ ด้วยใครเคยเป็นที่ปรึกษาของฮุนเซนก็ตาม นะครับ ผืนแผ่นดินและผืนทะเลนี้ยังคงเป็นของไทยต่อไป นะครับ ส่วนประเด็นที่น่าสนใจคือพี่วีระสมความคิดหลังจากที่มีการแถลงเนี่ยนะครับ ก็จะไปแจ้งความเอาผิดอุ๊งอิ๊งในข้อหากบฏในราชอาณาจักร ดร.อาทิตย์อุไรรัตน์นะโพสต์ข้อความบอกว่าก่อนหน้านี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า ก็มีการขีดเส้นและก็ประกาศในกิจราชกิจจานุเบกษาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว่าพื้นที่บริเวณไหนเป็นของไทยทั้งทางบกและทางทะเล บริเวณเกาะกูดนะครับการที่ไปบอกว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยเข้าข่ายผิดพระบรมราชโองการ นะครับเรื่องนี้ ผมเรียนหุ้นส่วนง่ายๆเลย ผมถามหุ้นส่วนเลย หุ้นส่วนคิดว่ารัฐบาลนี้จะได้ขุด น้ำมันกับก๊าซ ในทะเลก่อนนะ หรือเขาจะปิ๋วก่อน มันมีทางเลือกสองทางนะ ตอนนี้มีทางเลือกสองทางตอบคำถามเลยเขาไปก่อน นะหรือเขา จะอยู่ได้จนได้ขุด สำหรับผม ผมมองว่าอยู่ยากอะ สถานการณ์จนถึงขณะนี้สหบาทามาอิรุบตุบตับอิดับตับตุบ นั่นหมายความว่าเขารู้อยู่แล้ว ทำไมเขาผ่าดงไฟแบบนี้ นะสะท้อนให้เห็นว่าเขากำลังสร้างความสัมพันธ์กับกัมพูชา มีสาเหตุเดียวฮะ โดนขนาดนี้ ไม่หนีก็ติดคุก นะไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นทักษิณทางออกมีสองทาง นะหุ้นส่วนคิดว่าถ้าเขาจะหนีเขาจะหนีไปไหน นะครับและ คุณสุคงจะเข้าใจได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับหลังจากที่พาสปอร์ตทั้งหมดถูกยึด ศาลให้รายงานตัวทุกเดือน นะครับและยืดคดีออกไปในคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสอง คงสะท้อนให้เห็นว่าเส้นทางที่เขาจะหลบหนีถ้าสมมติเกิดการหลบหนีเกิดขึ้นมีเส้นทางเดียวจำเป็นไหม เขาจะต้องมีการสร้างความสัมพันธ์กับกัมพูชาให้เพิ่มมากขึ้น พรรคร่วมรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติชาติไทยพัฒนา เป็นเพียงเครื่องมือทางการเมืองเท่านั้นแต่สิ่งที่เขาทำ พวกพรรคการเมืองเหล่านี้จะต้องรับผิดชอบตามกฎหมายด้วย ยิ่ง เร่งปฏิกิริยาเรื่องเกาะกูดยิ่งลดความชอบธรรมของรัฐบาลเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ก็กูคือของเรานี่มันดินแดนไทยประวัติศาสตร์มันชัดเจนไม่ต้องมาเถียงใครแดนดินเราอยู่ตรงนี้ตั้งแต่วันเริ่มต้นทุกสิ่งที่นี่คือไทยต้องเข้าใจอย่าโมโหอย่ามาชกอย่ามาแย่งของเราดินแดนเรามันชัดเจนทุกอย่างต้องเป็นไปตามเกณฑ์เกาะกูดไม่ใช่เรื่องพื้นที่ทับซ้อนมันเป็นของไทยมาตลอดอย่าคิดจะเข้ามาล้อน เกาะกูดคือของเราอธิบายได้ชัดเจนไม่มีที่ให้ใครแย่งมันคือดินแดนที่แท้ สังเกตแดนนี้ไม่มีเบี่ยงเบนบอกให้ชัดเจน เกาะกูดคือของไทย แผ่นดินนี้มีประวัติปักปักทงมานานเธอจะมาอ้างอะไรก็ฟังไม่ขึ้นตามแผนที่มันพูดได้ชัดเจนที่สุดอย่ามาเปลี่ยนแปลงมันก็กูดของไทยสุดๆพรมแดนไทยชัดแน่ไม่ต้องสงสัยไม่มีทางเปลี่ยนไปไม่ว่าใครก็เข้าใจไม่ใช่เรื่องทับซ้อนหรือให้ใครมายื้อจะให้ชัดกว่าเดิมก็แค่ต้องรู้จักเชื่อก็กูดคือของเราอธิบายได้ชัดเจนไม่มีที่ให้ใครแย่งมันคือดินแดนที่แท้ สังเกตแดนนี้ไม่มีเบี่ยงเบนบอกให้ชัดเจน ก็กูคือของไทยมากี่คนกี่ฝ่ายไม่ได้มีสิทธิ์กฎหมายไม่บอกไว้ทุกคนต้องยึดความจริงนี่ชัดเจนปกป้องจนวันสุดท้ายก็กูดไม่ใช่ของใครไทยชัดเจนไม่ต้องยืมไป เกาะนี้คือไทยอย่ามาทำให้เรื่องยุ่งพื้นที่นี้ไม่ใช่ของใครจะเข้ามาหมายลุกลุกถ้าไม่เข้าใจลองเปิดตำราพงศาสตร์มันพูดไม่ไทยยังคงรักษาพวกเรายืนหยัดพร้อมที่จะป้อง ไม่ยอมให้ใครมาป่วนในที่ของเรา ความจริงชัดเจนไม่มีวันเปลี่ยนแปลง บอกอีกครั้งให้ฟังเกาะกูดคือของเรา เกาะกูดคือของเราอธิบายได้ชัดเจนไม่มีที่ให้ใครแย่งมันคือดินแดนที่แท้ สังเขตแดนนี้ไม่มีเปลี่ยนเป็นบอกให้ชัดเจน เกาะกูดคือของไทย นี่คือเสียงของพวกเราเสียงของคนไทยเกาะกูดเป็นของไทยชัดเจนทุกพื้นที่ไม่ให้ใครมาแย่งไม่ว่าใครจะว่าไงพวกเราจะสู้เพื่อดินแดนที่เรารักตลอดไป